บัดนี้ฟังบทสอนสำนวนก่อนมาตุงขาดประวัติธาตุกองเขาน้อยลูกชายข้าแม่เจ้าของ เสือนโยมพวกพี่น้องพ่อและแม่ทำใจไผมีบุตรสุดปลายโลดยายายสิเห็นหอม สอบปุถุเกินขอพ่อแม่ตนพ้นอำนาจบ่สามารถสิแน่ใด ใจหอมโลดบ่ฟัง นี่ละเพิ่นต่อตั้งว่าเฮาแต่งตามใจยาย บ่เคยไขคำขาดดอกขอแพงเพี้ยนไว้ อยากได้อย่างแม่หาให้ตามใจเอ้ยลูกลาแม่ในที่สุดก็เลยแปรติดนิสัยแต่น้อยปัดน้อยได้ว่าซ้ำหอย ใหญ่ปานใด กะปานว่าลูกน้อยตักเตือนน้อยกะผิดลาตักเตือนน้อยกะผิดลายโยมือ อันตรายคืนหลังดังนิทานวันนี้ ลูกบ่ดีหานขามันดาตนคน สารอาตามาผู้นางว่ากะเงาเศร้าบัดว่าก่อน คอยจักจะภาคสอนย้อนเข้าเรื่องเลี้ยงลำดับบางท้องมาสิยอมหับต่อกระแสคำสั่งหลังจากใจเมื่อยมางกูสะจางเงียบเสียงแม่เหี่ยวขึ้นมาคักแทนทางทองหลดปวนพัน เปิดเบื้องกองข้าวน้อยนั้นจำแจ้วกับปลาหมกโจกคำสองละลองยกว่าเบื้องนัว จังแม่นคือคำเจ้ามันดาตนในต้านตอ ยอัดบ่พออ่างแน่นแสนสีหอยกะคอยลองนะ เกือนบ่ลงหอดทองอัดปองตันคอยเกือนน้ำถอยตามหลังจังคอยเกือนนอลงใน คำต่อไปแม่นคือน้ำคำสามเอ้ยโคตรแน่นอัง เอ้ยเกียรติทบทวนความหลังฟังแม่จ๋าปากตานแต่ตอนเข้าแน่กะไข่ เพื่อสิเขียดขึ้นให้ว่าบาปใหญ่กำนามตายกูตาย จึงข้ากะสั่งถามลงแถม และคืนหลังนั้นคืนเยี่ยมตกใจเอ้ยป่ายเป่าท้องว่าแม่แจ่มเจ้าคงสีเฟื่อนละเหมือนตา แสนสีอมเป่าพร นวดเงาเนาคิงแม่ว่าเตียงพ่อเวทดอกเงียบเสียงบ่ขานตาน นอนบ่หันใจซ้ำอุกละกำยานเมจากปากกะห้องเหียกเอื้อนน้ำตา ย้อยเจ้ายาวไหล อีแม่เอ๋ย เจ้าสิเทียมลูกไว้ เจ้าสิเทียมลูกไว้ฝ้าวเตือนมื่นตาลูกท้องมาย่อมผิดสัวปากกาเจ้าสิเทียมลูกไว้ฝ้าวเตือนมื่นตาลูกท้องมาย่อมผิดสัวประการที่พันเจ้า ลูกนี้เหี่ยวยังเข่าจนตาลายมัวมืดมองว่าเห็นปองทางทางสีแก่กะแปรปวนนะคำแม่เว้าถือกลวนเว้ากะมวนหวานหู คำแม่เว้าถือกลวนเว้ากะมวนหวานหูดีโน ดังเป็นมานเป็นยากจึงตีตำตีตอ ง ลูกบ่ต้องตามขอมันดาตนในเอื้อนอ้อยโอ้ยจึงได้เอาแอกน้อยอันตีต้องเจ้านำลวง นะ ว่าสิตีคอยคอยคือ จังเลือดแตกพวงเลือดผู้ออกทางหูอีแม่กลัวปะคุณเอ้ยสังอ่อนแอวหาย คือมาตายจริงแท้นอนแอแล เลือดเหลื่อมกำลูกบ่กีดพอคำว่าสิเป็นนอจังสี โอนอนี่ ลูกควางลายที่แม่เอ้ย เออในตอนนั้นจังได้นอจังสิเว้นเว้นวิบาปกรรมนากรรมนั้นมาหันคาข้าแม่ตายไว้เสียน ไฟได้เห็นก็คงเย้ยหากูเอ้ยว่าละหำลูกบ่เกียดพอคำน้ำตาไหล เออในตอนนั้นจังในนอจังสิเว้นเว้นวิบาปกรรมนากรรมนั้นมาหันคาข้าแม่ตายไว้เสียน ไฟได้ยินก็คงเย้ยหากูเอ้ยว่าลามน้ำตาไหลลิ้นหำลงสู่กายแม่เจ้าลูกสายสอเก่ามองหำ กอดศพแม่แล้วหำห้อง โอ้ยปาลิเวทนาจิตลูกบ่ทันหวนเกียรติว่าสิเป็นไปได้ ลูกนี่มาเหลือใจแลทั้งสงสารเจ้ามรณะลาโลกขันแม่นลูกบ่ว่าละคงต้องบ่ตาย จังแม่นมันขี้หายบ่เห็นค่าคุณนัง พ่อบ่ยังสู้ถนอมแม่กะท่อมดอกเพียนเลี้ยง แม่ได้เพียนทนต่อทรกรรมตั้งต่อเป็นทั้งแม่ทั้งพ่อเลี้ยงลูกมาตลอดได้ไฟก็ย่องว่าสรรเสริญนะ จนว่าเพื่อนกล่าวเอิ้นน้อกล่าวเอิ้นผมของลูกเด้อบุตรตาลูกนี่เป็นเสมือนมาไหลพระคุณควรเยย อีแม่เอ๋ย ยข้าวนี้ อาโหสีให้ลูกแน่ลูกสิแผ่บาดเบืองกุศลสร้างนอกแต่งหา ให้แม่ขึ้นสั้นฟ้าสวรรค์โลกเมืองแม่ นั้นเป็นแดนความสุขนี่ละภัยไกลเวียน เวียนอย่างน้อข้าวนี้บ่เคยมีสังพอพานลูกนี่ถูกทรมานให้แม่คืนเต้าทอนให้คืนทอน ลูกหวงลายอีแม่เอ้ย น้อง